สาวก TOM FORD ทุกคนโปรดทราบเตรียมอู้อากันได้แล้ว เพราะว่าวันนี้ชัยจะพาทุกๆคนมารู้จักกับสกินแคร์ใหม่ล่าสุดจาก TOM FORD ที่ชื่อว่า TOM FORD Research ซึ่งสกินแคร์ไลน์เนี่ยมิสเตอร์ทอมฟอร์ดซึ่งเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังระดับโลก เขาลงไปจิ้มตัวนักวิทยาศาสตร์ที่มาคิดค้นสูตรเนี่ยด้วยตัวเองใส่ใจในทุก detail มาก ๆ แล้วเขาใช้เวลาในการคิดค้นสูตรกว่า 3 ปี ใช้เวลาพัฒนาสูตรถึง 75 สูตร จนออกมาเป็นสูตรเนี้ยที่ลงตัวในฐานะที่มิสเตอร์ทอมฟอร์ดเขามาจากสายแฟชั่นชัยก็จะเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้แล้วกันเอาเห็นภาพง่ายๆนะ เวลาที่เขาออกแบบชุดมาชุดหนึ่งใช่ไหมครับก็ต้องมีช่าง pattern แล้วก็ต้องมีการเลือกเนื้อผ้ามีการดีไซน์ชุด สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลยของชุดชุดหนึ่งที่คุณจะใส่ออกมาแล้วสวย มันอยู่ที่ช่าง pattern ไม่ว่าคุณจะเลือกผ้าดีแค่ไหน หรือดีไซน์สวยแค่ไหน แต่ถ้าช่าง pattern ไม่เก่ง ชุดที่คุณใส่ออกมามันก็จะผิดรูปผิดร่างนะครับใส่แล้วหุ่นก็ไม่สวยไม่เพรียว ผิวของเราก็เหมือนกัน คุณใช้รองพื้นดีแค่ไหน แต่ว่าถ้าผิวของคุณไม่ได้รับการบำรุงที่ดีแล้ว การแต่งหน้าก็อาจจะไม่สามารถสวยแบบ perfect เต็มร้อยก็เช่นเดียวกันกับ TOM FORD Research เขาช่วยทั้ง Energize ปลุกผิว Hydrate ให้ความชุ่มชื่น แล้วก็ Smooth ปรับผิวให้เรียบเนียนขึ้น ดูกระจ่างใสขึ้น จะช่วยให้การแต่งหน้าของคุณเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้น แล้วก็สวย perfect มากขึ้น แต่จริง ๆ แล้วนะเขาเรียกว่าพี่ทอมได้ไหมฮะ พี่ทอมบอกอะไรดิฉันก็จะเชื่อ เพราะว่ารักพี่ทอมมากๆ สิ่งที่พี่ทอมคิดมาแล้ว ต้องดีที่สุดเสมอซื้อไปเถอะเชื่อพี่ทอม TOM FORD Research ตอนนี้เขา launch ออกมา 2 ชิ้นแรก เห็นกล่องก็บัตรเครดิตพร้อม กล่องสวยมากดีไซน์ทุกอย่างเรียบหรูดูแพงมาก ๆ เลยนะฮะ ทั้ง 2 ชิ้นเนี้ยเขาเน้นใช้ส่วนผสมที่มีคาเฟอีน คาเฟอีนในสกินแคร์เราจะรู้กันว่ามาช่วยปลุกพลังผิว ปลุกหน้าเหนื่อยๆโทรมๆเนี่ยให้ดูสดใสขึ้น แต่ทีนี้ทีมนักวิจัยของ TOM FORD Research เขาค้นพบว่าคาเฟอีนเนี่ยนอกจากช่วยปลุกพลังผิวแล้วนะครับยังช่วยให้ความชุ่มชื่นผิวได้อย่างล้ำลึกอีกด้วย เขาก็เลยเลือกสูตรผสมที่สรุปออกมาเป็น 3 ส่วนผสมสำคัญนะครับมาอยู่ในผลิตภัณฑ์ทั้ง 2 ชิ้นนี้นะครับส่วนผสมแรกก็คือ White Porcelain Cacao ส่วนผสมที่ 2 ก็คือคาเฟอีน และส่วนผสมที่ 3 ก็คือ Gyokuro Extract มาเจาะเป็นตัวๆฮะคุณ White Porcelain Cacao เป็นโกโก้สายพันธุ์จากประเทศเปรู ใครเป็นสายช็อกโกแลต lover คุณจะรู้ว่าโกโก้สายพันธุ์เนี่ยเขานำมาใช้เป็นส่วนผสมในการทำช็อกโกแลตระดับพรีเมียม ช็อกโกแลตแพงๆหรูๆ แต่เจ้า White Porcelain Cacao จะบอกว่าหายากมาก เป็นเพียง 0.5% ของผลผลิตโกโก้จากทั่วโลกเป็นผงโกโก้นะครับที่ช่วย antioxidant ได้สูงมากๆ ช่วยลดการอักเสบของผิวนะครับแล้วก็ช่วยให้ผิวของเราสามารถต้านอนุมูลอิสระได้ดียิ่งขึ้น ความเจ๋งก็คือเขามีคาเฟอีนแล้วก็มีโพลีฟีนอลซึ่งเป็นตัวสำคัญเลยนะครับที่มาช่วย antioxidant ให้ผิวของเราสามารถรับมือกับความเสียหายที่เกิดขึ้น แล้วก็ช่วยซ่อมแซมผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยรับมือกับแสงแดด กับมลภาวะ กับปัจจัยต่างๆ ที่รุกรานผิวเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น อันนี้แหละคือความเจ๋งมากๆของ White Porcelain Cacao ที่ได้จากประเทศเปรู คุณแล้ววิธีในการที่เขานำเอาเจ้า White Porcelain Cacao มาใช้เนี่ยนะฮะยังกับงานฝีมือยังกับงานโอตกูตูเลย ปกติเมล็ดโกโก้ที่เขาเก็บมาเขาก็จะมาเขย่านะฮะแล้วก็มาเป่าให้แห้ง อันนี้พอเขาเก็บมาได้เขาก็จะมาล้างค่อยๆล้างด้วยมือไม่ใช่ล้างด้วยเครื่องนะฮะแล้วก็ปล่อยให้แห้งเอง เพราะเวลาถ้าคุณทั้งเขย่าทั้งเป่าทั้งล้างด้วยเครื่องประสิทธิภาพของคาเฟอีนแล้วก็โพลีฟีนอลที่อยู่ใน White Porcelain Cacao มันก็จะลดลง นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีส่วนผสมของคาเฟอีนคือมาจากเมล็ดกาแฟนั่นแหละมาช่วยปลุกผิวนะครับแล้วก็มาช่วยเพิ่มพลังงานผิวชาร์จพลังงานผิว ช่วยสร้างความชุ่มชื่นให้กับผิวด้วย แล้วก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนในผิวด้วย ทีนี้สุดท้ายก็คือ Gyokuro Extract จะบอกว่าเป็นชาเขียวสายพันธุ์คุณหนู ชาเขียวผู้ดีนะครับที่เขาจะไม่โดนแดดนะเขาต้องปลูกในที่ร่มนะครับเพื่อที่จะคงรักษาระดับของสารที่ชื่อว่า Theanine ให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุด สารที่ชื่อว่า Theanine เนี่ยนะครับมีคุณสมบัติในการลดการอักเสบของผิว แล้วก็ช่วย antioxidant ให้กับผิวด้วย Gyokuro Extract เขาบอกว่าเป็นชาเขียวที่มีสีเขียวเหมือนหยกเป็นสีเขียวเข้มฉ่ำมากๆนะครับทั้ง 3 ส่วนผสมนะครับไม่ว่าจะ White Porcelain Cacao Caffeine แล้วก็ Gyokuro Extract ทุกอย่างมีคาเฟอีนหมดใช่จะบอกว่าใช้แล้วเหมือนคุณได้นั่งจิบเอสเปรสโซ่กับมิสเตอร์ทอม ฟอร์ดเลยคุณ เพราะว่าเขาจะช่วยปลุกผิวให้ผิวของคุณเนี่ยตื่น แล้วก็สดใสขึ้นเชื่อชัย ถ้าคุณเป็นสายอ่าน ingredient เวลาคุณหาข้อมูลหรือไปดู ingredient จริงๆเนี่ยคุณจะเจอส่วนผสมหนึ่งที่ชื่อว่า dimethicone ใน 2 ชิ้นนี้ dimethicone นะครับเป็นสารชนิดหนึ่งในกลุ่มซิลิโคน ซึ่งชัยต่อสายตรงถึงคุณหมอเลยค่ะ คุณหมอบอกว่าคุณชัยไม่ต้องตกใจ dimethicone เนี่ยเป็นสารในกลุ่มซิลิโคนที่มีความปลอดภัยสูง เป็น non comedogenic ไม่ก่อให้เกิดการแพ้ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันซิลิโคนคุณหมอบอกว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด คุณอาจจะต้องดูนิดนึงว่าเป็นซิลิโคนชนิดไหนแต่ถ้าเป็น dimethicone เนี่ยคุณหมอบอกว่าโอเคใช้ได้ ซึ่งเขาใช้กันอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะในผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวก base หรือ primer เนี่ยวันนี้ก็ดูสิผิวเนี่ยจะฉ่ำแล้วก็ใสขึ้น ผิวมีความแบบสะท้อนไฟอะแต่ไม่มันเงา แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูชุ่มชื่นขึ้น โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาแต่งหน้าแล้วผิวกับรองพื้นไม่รักกัน วันนี้แหละฮะเขาจะคืนดีกันด้วย Tom Ford Research เวลาทาแป้งทารองพื้นเขาก็จะซึมแล้วก็กลืนเป็นเนื้อเดียวกับผิว พูดไปก็เท่านั้นแหละคุณ พี่ทอมเนี่ยเขาเป็นคน detail มากๆ ฉะนั้นอะไรที่เขาเลือกเขาคัดสรรเขา create ขึ้นมาแล้วมันต้องดีม มากๆ พี่ทอมบอกว่าดี ชัยก็ว่าดี เชื่อชัย เปิดออกมาปุ๊บ มิสเตอร์ TOM FORD ไม่เคยทำให้เราผิดหวังในเรื่องของงานดีไซน์เลยฮะ คุณฮะยังกับงานศิลปะประติมากรรมแห่งผิวมาก ๆ เลย เห็นด้วยตากระทบนี่ก็เราก็ใจสั่นแล้วใช่ไหมฮะ สัมผัสคุณ เป็น magnetic lock ค่ะ ไฮเทคไหมฮะ มันรื่นรมในทุก step ของการใช้เลย อันนี้ชื่อว่า TOM FORD Research Serum Concentrate 20 ml อยู่ที่ 13,000 บาทนะฮะ ให้ดูเนื้อก่อน นี่เวลาใช้ไม่ต้องใช้เยอะมากนะครับ ใช้แค่นี้เอง เป็นเซรั่มที่อัดแน่นไปด้วยส่วนผสมเข้มข้นนะครับ แต่ว่าเนื้อบางเบาแล้วก็ซึมเร็ว เคลือบผิวไปเลยในทันทีนะครับ ให้ความชุ่มชื่น โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาในเรื่อง texture ผิวไม่เรียบเนียน หรือว่าผิวเนี่ยไม่ชุ่มชื่น จะต้องหลงรัก TOM FORD Research Serum Concentrate ขวดนี้นะฮะ เพราะว่าเนี่ยผิวชุ่ม ผิวนุ่ม แล้วก็ดูเรียบเนียนขึ้น นอกจากจะมีส่วนผสม 3 อย่าง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม TOM FORD Research ในขวดนี้เขายังมี glycolic แล้วก็ lactic acid มาช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเรียบเนียนขึ้น นุ่มเนียนขึ้น ลดความหยาบกร้านของผิวทำให้รูขุมขนดูละเอียดเล็กลง แล้วก็ช่วยให้หน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น นอกจากมี glycolic แล้วก็ lactic acid แล้วนะครับ ยังมีเปปไทด์ก็จะมาช่วยในการลดเลือนริ้วรอยด้วยรอลงเซรั่มเข้มข้นขวดนี้เสร็จปุ๊บ อย่าลืมปิดล็อกให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในผิวด้วยครีมกระปุกนี้ฮะ กระปุกนี้คือ TOM FORD Research Creme Concentrate 50 ml อยู่ที่ 15,000 บาทนะฮะ นี่แล้วเขามีพายมาด้วยนะฮะ เนื้อครีมผู้ดีมากคุณดูสิ สะอาด แล้วก็ดูแพงมากเลย กลิ่นนี้เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆเลยนะครับ ไม่ได้มีกลิ่นของน้ำหอมรุนแรงอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เป็นกลิ่นที่มีความสะอาดนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึก luxury เดี๋ยวจะลองเนื้อกันใช้ประมาณนี้นะฮะ ให้ดูเนื้อนะฮะคุณ สีชมพูผู้ดี texture ก็โอ้ตายละ เหมือนคุณได้แบบจับผ้าดีๆ แพงๆ เหมือนมีความแคชเมียร์มาก ใช้แล้วผิวเราจะมีความเป็นแบบฉ่ำ velvet เหมือนผ้ากำมะหยี่มีความฉ่ำเงานะฮะ แล้วก็ชุ่มชื่นนะครับ TOM FORD Research Creme Concentrate กระปุกนี้ก็มีส่วนผสมนะฮะ ก็คือ White Porcelain Cacao Caffeine Gyokuro Extract แล้วก็มีสารสกัดจากสาหร่ายสีเขียวมาช่วยปลอบประโลมผิวนะครับ มาช่วย antioxidant แล้วก็มี hyaluronic acid มาให้ความชุ่มชื่น แล้วก็มีเปปไทด์มาช่วยลดเลือนริ้วรอยนะครับ หลักๆตัวนี้นะครับจะมาช่วยทำให้ผิวดูสดใสขึ้นนะครับ ปลุกผิวชาร์จผิวนะครับ ให้ตื่นให้ดู fresh ขึ้น ให้ดูกระจ่างใสขึ้น ให้ความชุ่มชื่นด้วยอย่างล้ำลึกที่สำคัญก็คือว่ามาช่วย anti aging ผิวด้วย เมื่อคุณใช้คู่กันการแต่งหน้าของคุณจะกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นและสวยขึ้นเชื่อชัย กำเงินแน่น ๆ นะฮะ เพียงคุณซื้อ TOM FORD Research Serum Concentrate นะครับ 20 ml 13,000 บาทนะครับ แล้วก็ TOM FORD Research Creme Concentrate 50 ml 15,000 บาท ซื้อ 2 ชิ้นนี้คู่กันรับของขวัญพิเศษไปเลยจากทาง TOM FORD ก็คือ Primer ขวดนี้ที่ชัย love มาก ๆ ชื่อว่า Illuminating Primer ไซส์จริง 30 ml มูลค่า 2,800 บาท แต่ต้องบอกนะฮะว่าคุณมาจากรายการเชื่อชัย โปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้น แต่อย่าพึ่งพุ่งนะฮะกำเงินไว้แล้วฟังก่อน มีแค่ 40 ขวดเท่านั้น และมีแค่ที่เคาน์เตอร์ทอมฟอร์ดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเคาน์เตอร์ทอมฟอร์ดสยามพารากอน 2 สาขานี้เท่านั้นนะครับ ใครเป็นสาวกทอมฟอร์ดใครเชื่อชัย อยากได้ต้องไว สวยไม่กลัวกลัวไวเชื่อชัย